หลายคนคงมีความสงสัย ต้องทำยังไง เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักที ความสำเร็จจะมาแบบไหน ว้าวุ่นใจ เต็มที่แล้ว แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที วันนี้จะมาพูดถึงความจริงในชีวิตที่เราจะต้องคอยเตือนตัวเองเสมอ ในขณะที่เราพยายามจะทำอะไรบางอย่าง สู้กับชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับ อยากเจอความสำเร็จ เจอความท้าทายมากมายหลากหลาย ยิ่งเราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เราก็ยิ่งรู้สึก แต่ถ้าเราไม่คิดจะทำอะไรเลย ต้องมาคิดทบทวนก่อนว่า สิ่งที่เราทำไปณวันนี้ ความสำเร็จอยู่ไกลจากเราขนาดไหน เราต้องมาดูว่า ข้อหนึ่ง แรงบันดาลใจที่เรามี คนที่เราเห็น เขาเริ่มต้นมาเหมือนกับเรา เริ่มต้นมาพร้อมๆกับเรา แต่ทำไมวันนี้แต่ละคนเดินไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมีความสุข หันกลับมามองที่เรา ความสำเร็จที่เราหวังไว้ ที่เราต้องการ ทำไมมันถึงยากจัง เรียนแบบใครก็ไม่ได้ วิถีชีวิตของแต่ละคน ความชอบของแต่ละคนก็ต่างกัน แล้วแรงบันดาลใจที่เรามีก็มากมาย หลากหลาย ผู้คนแต่ละคนเข้ามาให้แรงบันดาลใจ มองแต่ละคน เห็นเขามีไอดอลเป็นของตัวเอง เห็นแนวทางที่แต่ละคนมี สร้างแรงบันดาลใจให้เรามากมาย สิ่งนี้แหละค่ะที่เรากำลังตกหลุม แรงบันดาลใจมีมากมายหลายหลาก เราสามารถที่จะค้นคว้า ที่จะหา ที่จะเจอ แต่มันจบลงที่ลงมือทำแล้วหรือยัง ถ้าคุณลงมือทำได้แล้ว หลังจากที่เรารวบรวมแรงบันดาลใจหลากหลายมากมาย แล้วไม่เริ่มลงมือทำสักที ก็ได้แค่ฝัน ก็ได้แค่หวัง ได้แค่มอง รวบรวม motivation ของแต่ละคน เอามาเป็นเล่ม แต่ถ้ายังไม่เริ่มก้าวแรก คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่ ข้อสอง ให้ความสำคัญกับสิ่งไหน คุณโฟกัสกับสิ่งไหน สิ่งนั้นเติบโต เพราะฉะนั้นชีวิตกำลังจะเดินทางที่คุณต้องการ เมื่อคุณเห็นว่าสิ่งที่คุณต้องการคือทางไหน หาจุดนั้นให้เจอ ตัดสินใจแล้วเดินตรงไปในทางนั้นที่คุณต้องการ ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณต้องการ โฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณอยากได้ อย่าเป๋ไปเป๋มา แล้วก็ยังไม่ชัดเจน การตัดสินใจในสิ่งที่เราเลือก จะเป็นสิ่งที่บอกว่าคุณโฟกัสเรื่องนั้น เท่านั้น ชีวิตจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่คุณเลือกและคุณต้องการเท่านั้น ข้อสาม ความสำเร็จของเรามีเราเท่านั้นที่ให้ความสนใจ ไม่มีคนอื่นสนใจความสำเร็จของเราเท่าตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำต้องการให้คน support ต้องการให้คนมาช่วยเรา หรือว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะประคับประคองให้เราประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นของเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้คุณต้องเป็นนายตัวเอง เป็นกัปตันชีวิตของตัวเอง และเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเข้าไปถึงความสำเร็จให้มากที่สุด ย้ำด้วยตัวของคุณเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ ทุกๆการเดินทางของคุณ เส้นทางแห่งความสำเร็จมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องผ่านขวากหนาม ผ่านความกลัว ผ่านความคาดหวัง ผ่านความสิ้นหวัง ผ่านทักษะ ผ่านความรู้ ผ่านอะไรมากมายเลย แต่ว่าความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการที่เราพยายามจะเอาชนะความสำเร็จของเราให้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังไม่สำเร็จ เราก็ต้องแค่ดิ้นรน สู้ สู้ ต้องไม่ยอมแพ้ ทำทุกอย่างเพื่อให้เราไปถึงชัยชนะของเราให้ได้ มองความสำเร็จเป็นการแข่งขันที่มีตัวเราวิ่งเข้าสู่เส้นชัย ล้มก็ต้องลุก วิ่งสู้ไปแล้วสู้ต่อ แข่งกับคนอื่นไม่ได้ เราต้องแข่งกับตัวเราเอง และสุดท้าย ถ้าคุณไม่ทำอะไร คุณก็แค่พลาดเรื่องนั้นไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ แต่ว่าคุณก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำ ยังตัดสินใจไม่ได้สักที ยังกำหนดเป้าหมายในชีวิตไม่ได้ วันๆได้แต่นั่งดูคนอื่นเขาสำเร็จ แล้วหันมามองตัวเอง แต่พอเราไม่กล้าเริ่มทำ เราไม่ยอมลงมือทำ นั่นก็หมายความว่าเราปิดประตูความสำเร็จ แล้วเราก็จะต้องรู้ตัวว่าเราจะพลาดโอกาสนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ถ้าคุณสงสัยว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ ถ้าคุณสงสัยก็ต้องแก้ความสงสัยด้วยตัวเอง อยากสำเร็จก็ต้องลงมือทำ แล้วสิ่งหนึ่งที่จะมาตอกย้ำก็คือ ทุกๆครั้งที่คุณมองภาพคุณเป็นยังไง คุณเชื่อว่าคุณเป็นยังไง คุณจะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณล้มเหลว คุณก็จะไม่มีทางชนะ ความสำเร็จก็คือการล้มเหลว แต่ไม่หยุดทำ ทำไปเรื่อยๆ ความล้มเหลว คือการล้มเหลวแล้วล้มเลิก เพราะฉะนั้นมันต่างกันตรงที่ว่า ถ้าอยากถูกตราหน้า เพื่อที่จะบอกกับตัวเองว่าฉันนี่แหละเป็นคนล้มเหลว คุณก็เลิกทำ คุณก็ต้องยอมแพ้ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะประกาศชัยชนะว่าฉันนี่แหละเป็นคนสำเร็จ คนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ เมื่อนั้นคุณจะต้องทำทุกอย่าง ล้มก็ต้องลุก ขี้เกียจก็ต้องขยัน ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จให้มากที่สุด เหนื่อยก็พักได้ค่ะ แต่ว่าไม่หยุด ล้มก็ต้องลุกค่ะ ทุกครั้งที่รู้สึกตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังหาแรงบันดาลใจจากใคร ก็ต้องหากระจกเลยค่ะ แล้วเข้าไปยืนตรงนั้น บอกคนที่อยู่ตรงหน้ากระจกว่า ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนสำเร็จ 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 และฉันทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ แล้วสุดท้าย ลงมือทำค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณได้รู้ว่าคุณเป็นคนสำเร็จแล้วลงมาคอมเมนต์ ให้โค้ชเอนจอยได้ดูหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ โค้ชเอนจอย Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ